แต่ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ในระยะยาว ต้องการแฟนในระยะยาว คุณจะต้องให้มันผ่าน 6 ช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ แล้วคุณจะมีเสน่ห์แบบสวยๆอ่ะ เลอค่าแบบสวยๆเลยนะคะ ช่วงก็พอผ่านช่วง2มาเขาจะมาอยู่ในช่วงที่3ช่วงหลงเสน่ห์นะจ๊ะ ช่วงหลงเสน่ห์ก็คือเขาก็จะอยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากรู้จักคุณมากๆ อย่างนี้ยังไง พอคุยกันไปสักระยะหนึ่งแล้วคุยผ่าน direct message กันแล้วนะ เอาเวลาที่เหมาะสมนะ ไม่ใช่2อาทิตย์ 2วันแล้วก็นัดเดทกันไม่ใช่ เพราะว่าการนัดเดทเนี่ยมันจะซุ่มเสี่ยงมากๆในการที่ ผู้หญิงหลายคนจะพลาด นึกออกปะ พลาดอย่างไร เจอตัวแล้วไม่ถูก ไม่นี่ เรื่องนะ ไม่ตรงสเปคกันก็จะจบความสัมพันธ์แค่นั้น โดยที่ยังไม่ได้รู้จักกันมากพอ ยังคือคนเราก็ไม่ได้สามารถรักกันได้ในเดทเดียว แต่คนเราสามารถรักกันได้จากข้อความ เก็ตปะ เก็ตปะ โลกยุคนี้นะ เก็ตปะ คุยกันก่อน คุยกันนานๆก่อน อย่าเพิ่งเจอตัว เราต้องเลี้ยงเขาไว้จนแบบว่าเขาอยากจะเจอตัวเราแบบสุดๆอ่ะ อยากสัมผัส อยากนู่นนี่นั่นในช่วงที่2อ่ะ เราต้องพยายามคุยให้กระตุ้นสารโดปามีนของเขานะคะ ซึ่ง อธิบายตอนนี้ไหม สารโดปามีนก็คือสารที่ สารของความหลงไหล แต่สารตัวเนี้ย ไม่ได้สามารถนำไปสู่ ความรัก ในระยะยาวในสมองผู้ชายได้ โดปามีนก็คือสารแห่งความหลงนั่นแหละ ในช่วงที่2เนี่ย คุณต้องพยายาม ทำให้เขาหลงคุณมากที่สุด หลงจากคำพูด หลงจากตัวอักษร หลงจากการที่ว่าคุณเป็นผู้หญิงที่แบบว่า เฮ้ย น่าค้นหาว่ะ แบบอยากเจออ่ะ ไอ้คำว่านัดเดทเนี่ย เขาต้องนัดเดทเรา เขาต้องอยากเจอเรา พอหลงเสน่ห์ปุ๊บนัดเดทเนี่ย เขาก็อยากที่จะทำความรู้จักเรามากขึ้น อยากได้ยินเสียง อยากสัมผัส อยากได้กลิ่น อยากได้คุยกันแบบอยาก eye contact นึกออกไหมคะ อยากแบบ สื่อสาร อยากรู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีบุคลิกลักษณะแบบไหน ถ้าคุยตัวจริงจะเป็นยังไง นะคะ อยากรู้ว่า มีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไร กรณีเนี้ยหลายๆอย่าง นี่คือช่วงนัดเดท นัดเดทเนี่ยมันก็จะมีทั้งเดท1เดท2เดท3นึกออกไหมคะ พอช่วงนัดเดทแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีตั้งแต่ กินกาแฟกันไหมครับ หรือว่ากินข้าว ดินเนอร์ แล้วแต่เลย แล้วแต่ว่าจะตรงไหน แต่ช่วงนี้ถามว่า เขา รู้สึกรักเราหรือยัง อย่างที่ครูบอก เขาไม่สามารถรักเราได้ในเดทแรก เดท2เดท3หรือเดท5ยัง ช่วงเดทเขาแค่รู้สึก แต่เขาก็ยังต้องถามใจตัวเองก่อนว่ารักหรือยัง เก็ตปะ นะ ช่วงนี้นะ คุณก็อย่าไปฟันธงว่าเขารักฉันแล้วก็ถึงได้พาฉันไปเดท ไม่ เขาแค่อยากทำความรู้จัก ผู้หญิงกับผู้ชายทุกคนเหมือนกันค่ะ การที่เราจะนำใครเข้ามาในชีวิตสักคนหนึ่ง เราจะต้องเรียนรู้ก่อน เราจะต้องเรียนรู้ความเป็นตัวเขาก่อน นะคะ ต้องทำความรู้จักเขาก่อนเยอะๆ ซึ่ง ยุคนี้ก็เป็นยุคที่ครูว่าโอเคนะ มีสื่อโซเชียลเข้ามา ทำให้เราทำความรู้จักกันก่อน ในข้อความก่อนที่เราจะ ไปเจอกันตัวจริง เราสามารถคัดกรองได้นึกออกไหมคะ คัดกรองเขาได้ว่า เราควรที่จะไปเดทกับเขาไหม เก็ตป่ะ เก็ตป่ะ